ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรากำลังจะร่วมกันถวายดอก กุหลาบนะคะจำนวนมาก บูชาแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศ พระธรรมอันเลิศ หมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศ ณ ถิ่นอันประเสริฐนี้ ในมูลคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คือ ประเทศศรีลังกาได้มาจัดการดูแล ซึ่งข้างล่างนี้จะเป็นที่พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่นะคะ ค่ะ เราทั้งหลายมาร่วมกันจัด คลี่ดอกกุหลาบทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อบูชาแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศ พระธรรมอันเลิศ หมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศ จำนวน หก กิโลนะคะ รวมทั้งพวงมาลัยแล้ว รวมเป็น สี่พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และขณะนี้ก็กำลังจะจัดบูชาค่ะ นี้ค่ะ เราก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่จะจัดบูชา ดอกไม้ใดๆในโลกทั้งสิ้น กองดอกไม้ทั้งสิ้นนั้นเป็นกองที่ นายมาลาการผู้กระทำกิจ กองดอกไม้เหล่านี้ ที่จัดกองพเนินทั้งหลายนั้น นายนายมาลาการผู้ประเสริฐ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้จัดดอกไม้เหล่านี้ให้กลายเป็นมาลัยค่ะ มาลัยรัตนะ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานค่ะ ขณะนี้เราก็กำลังจะ กระจายดอกกุหลาบ ที่จำนวน หก กิโลนี้นะคะ ขอทุกท่านได้มีจิตโนบน้อมโอนเอ็นนะคะ ให้รู้ว่าดอกไม้เหล่านี้ในที่สุดก็มีการทำลายเป็นปกติ ค่ะ จากมีสีอันเลิศบูชาพระวรรณะอันเลิศของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในที่นี้ก็คือสูงสุดคือคำสรรเสริญที่เป็นไปในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอันประเสริฐนั่นเองนะคะ เราทั้งหลายก็ น้อมจิตตามนะคะ ขณะที่ดูไปถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศไทยก็น้อมจิตไปเพื่อบูชาในคุณอันประเสริฐของนายมาลาการผู้เลิศพระองค์นั้นค่ะ นี้นะคะ ค่ะ เราก็ร่วมกันบูชาธรรมกายอันประเสริฐของพระองค์ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด นายมาลาการผู้ประเสริฐนั้นได้จัดกองดอกไม้ที่กองพเนินอย่างไม่งดงาม แต่ได้จัดแล้วให้งดงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยพระธรรมอันประกอบด้วยโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด ดอกไม้แต่ละดอกก็คือปุถุชนทั้งหลาย เมื่อได้กระทำกิจเข้าเฝ้าพระธรรมคำสอนอันประเสริฐ ด้วยการปฏิบัติตามโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการแล้ว ย่อมเข้าถึงความงาม จากมาลัยรัตนะค่ะ คือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการที่บริบูรณ์นั้น ย่อมยังความเป็นอริยบุคคลให้บังเกิดขึ้น หม่อมฉันทั้งหลายขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า พระองค์นั้นผู้ทรงเป็นนายมาลาการอันประเสริฐ ด้วยหมายใจว่าจะแทงตลอดในอริยสัจสี่ให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ จึงได้มาทำกิจนอบน้อมนานาประการไม่ว่าจะเป็นไปด้วยอามิสบูชา ปฏิบัติบูชา เพื่อ ความเข้าถึงพร้อม ถึงความเป็นอริยบุคคลให้เกิดขึ้น สาธุ สาธุ สาธุร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะกระจายณถิ่นนี้ และจะไปบูชา ณโพธิมนต์ของที่นี่นะคะ